สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้นะครับเราก็มาพบกับคิงร่าง SSR บวกนั่นเองนะฮะและเราก็จะพูดถึงสกิลกันนั่นเองสำหรับสกิลแรกนะครับก็ฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีมนะฮะรายเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตี ในส่วน ultimate skill นะฮะ King Engine นะครับทำให้ศัตรูนะฮะติดสถานะหวาดกลัว และบล็อกลูกไฟนะครับสองลูกไฟเป็นจำนวน หนึ่ง รอบ หากเอฟเฟกต์นี้นะฮะเหมือนกันก็จะอ้างอิงอันที่เยอะที่สุดนั่นเองนะครับและนอกจากนี้นะฮะจะทำให้ศัตรูนะฮะที่มีค่า เอช พี สูงสุด สาม ตัวนะครับมีเอฟเฟกต์ยืดหยุ่นนะฮะลดลงนั่นเองหรือว่าโล่ของปู่บอมนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของฝั่งฮีโร่นั่นเองนะครับผมแต่ว่ามีคอเกริวกันชุบไปแล้วนะฮะก็ค่อนข้างจะเล่นยากในส่วนนี้แต่ยังมีการ heal สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากพลังโจมตีให้กับตัวละครที่เลือดน้อยที่สุด สอง ตัวนั่นเองนะครับสำหรับ passive ตัวละครนะฮะเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมนะฮะตั้งแต่ สอง ดาวกันเลยทีเดียวนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคิงนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดใครไวกว่านะครับก็จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์นี้นั่นเองนะครับผมและมาในส่วนสุดท้ายก็คือ passive พิเศษนะฮะที่จะเรียกโดรนออกมานะครับสนับสนุนการโจมตีและแบกรับ damage นั่นเองสำหรับการโจมตีนะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีคิงนะฮะและก็ เอช พี นะครับของโดรนลำนี้นะฮะอยู่ที่ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีคิงนั่นเองนะครับช่วยแบกรับ damage นะฮะและยังไล่โจมตีนะฮะเมื่อตัวละครเรานะฮะโจมตีอีกฝ่ายนะครับก็จะไล่โจมตีคล้ายๆหมาชิบะเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งจะทำ damage นะฮะถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสองรอบด้วยกันในการไล่โจมตีนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของสกิลคิงนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับเกริวกันชุบครับ ultimate skill เปิดไปหนึ่งทีชิบะแยบเข้าไปสองครั้งฮะโจมตีเข้าไปแล้วก็ฮิวเลือดแล้วก็โดนไล่โจมตีหนึ่งครั้งเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งทีโจมตีธรรมดาหนึ่งครั้งและยังไงต่อชิบะแยบชิบะแยบหนึ่งครั้งแล้วก็โดนไล่โจมตีซ้ำๆเข้าไปอีกหนึ่งทีเกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งเกวินครับเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งทีชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบหนึ่งครั้งแล้วก็เตะสวนกลับขึ้นไปยังไงต่อฮะหมัดแยบเข้าไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็ชิบะแยบชิบะแยบแล้วก็เกวินเตะซ้ำตามด้วยกระบองเหล็กฟันฟันธรรมดากลับคืนไปชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งแล้วก็เกวินเตะซ้ำเตะซ้ำแล้วลูนเข้าไปหนึ่งครั้งมาชิบะแยบมาชิบะแยบเข้าไปนะฮะใส่ทัตซึมากิเฮ้ยไม่ใช่ฟูบุกิแล้วก็จบไปนะครับสำหรับตัวแทงนั้นหน้าสามตัวแล้วคิงเอนจินซัดเข้ามาตามด้วยนะฮะซัดเข้าไปหนึ่งทีจากเกริวกันชุบชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งโดนไล่โจมตีตัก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 โอ้โหเข้ามาสิบหกล้านเกวินเตะซ้ำแล้วโจมตีธรรมดานะฮะจากจักรพรรดิเด็กนะครับตามด้วยชิบะแยบเข้าไปอีกสองทียังไงต่อฮะยิงเข้ามาจากโดนสิบเจ็ดล้านแรงจะจัดระเบิดจากกิกกี้ไปใต้นี่แหละครับก็คือความโหดของคิงนะฮะทั้งโจมตีได้บล็อกได้นะฮะฮิวตัวเองได้นะครับแล้วก็ใช้โดรนไล่โจมตีฮะ damage ค่อนข้างรุนแรงมากๆนั่นเองนะครับแต่ก็ยังเป็นการสุ่มไล่โจมตีนั่นเองถ้าใครอยากจับจองก็รีบจับจองให้ได้นะครับมาช่วงกลางเดือนนี้สำหรับวันนี้นะฮะเอโกะคัตสึกิคนเดิมคนนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ